สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับอ่าเป็นเครื่อง อ่า ยักษ์คู่นะครับผม อ่าสี และบดนะครับในตัวในรอบเดียวนะครับอ่า สั้นที่หนึ่งนะครับผมกับล่อนเศษสิ่งเจือปนแล้วก็กระเทาะเปลือกลงมานะครับสั้นที่สองกับปรับขัดขาวนะครับผมข้อดีของสอง สองหัวสียักษ์คู่นะครับก็คือหัวที่หนึ่งนะครับเท่ากับบ่ได้ทำงานหนักนะครับกับปรับกระเทาะซื้อนะครับอยู่ที่เลขศูนย์นะครับหัวที่สองนะครับเท่ากับปรับอยู่ที่เลขสองนะครับผม อ่าพอดีอีกอย่างนะครับ สีออกมาแล้วก็จะบดเป็นห้ำละเอียดออกมาเลยนะครับโดยที่บ่มีแกบเลยนะครับผมแล้วก็แยกล่ำสองส่วนนะครับผม ส่วนหนึ่งที่บดเป็นล่ำละเอียดออกมานะครับเนี่ยอ่าก็จะบ่มีแกบนะครับละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมส่วนที่สองก็จะได้ล่ำอ่อนปลายเขานะครับผมอ่าได้ล่ำสองส่วนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลำอ่อนปลายเขานะครับผม อ่าตัวนี้นะครับฝีมือของคนไทยนะครับคิดค้นเองสร้างตรงนะครับออกแบบเองคิดค้นเองนะครับ อ่าเครื่องสีข้าวน้อยไข่มุกสยามซุปเปอร์เทอร์โบคู่นะครับผมยักษ์แฝดนะครับผม อ่าฝากไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆท่านใดสนอกสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมนะครับ อ่าสีเขาในครัวเรือนนะครับหรือว่าสีกินสีให้เพื่อนบ้านน้ำได้ล่ำให้สัตว์เลี้ยงอ่าสร้างรายได้เสริมเพิ่มมูลค่ากับผลผลิตลดต้นทุนอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผม นะครับเนี่ยสีออกมาบ่มีแกบนะครับเนี่ยเป็นล่ำละเอียดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ อ่ากระเทาะเปลือกนะครับผม ทฤษฎีแบบลงสีลูกหินสองหินนะครับผมกระเทาะเปลือกลงมาขัดขาวนะครับในหัวที่สองนะครับเนี่ยหัวเข่าเข้ากับเม็ดงามบ่มีหัวแกบนะครับผม อ่านะครับนี่เขาปลายเม็ดยาน้อยๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น เขาปลายที่สองนะครับผมเนี่ย นะครับนี่ก็แยกสิ่งเจือปนนะครับผมเศษฟางเศษหินเศษไม้เล็กน้อยตะปูออกนะครับผมอ่าส่วนแกลบอ่าและจะถูกบดออกมาเป็นลำนะครับลำละเอียดเลยนะครับผมเนี่ย นะครับผม อ่า นะครับหนึ่งชั่วโมงสีได้สามถึงสี่กระสอบปุ๋ยนะครับผมกินไฟก็ประมาณห้าบาทนะครับ อ่าฝากไว้กันด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดสนอกสนใจนะครับติดต่อสอบถามเขามาได้ครับผม อ่า